อ่าต่อไปค่ะนักเรียนคะเราก็เอ่อ มาดูการหาปริมาณสารจากสมการเคมีนะคะอ่า มาดูแบบข้อมูลเดียวก่อน นะนี่เป็นแบบข้อมูลเดียว อ่าก็คือโจทย์จะให้ข้อมูล ปริมาณสารมาแค่ชนิดเดียวนะคะคือตัวเลข ที่เป็นปริมาณสารที่สังเกตคือเรามีตัวเลขอยู่หนึ่งที่ตรงนี้ แสดงว่ามีข้อมูลอยู่หนึ่งข้อมูลตัวเลขตรงนี้คือเป็นแสดงปริมาณสารนั่นเองนะคะก็คือหน่วยเป็นกรัมของ ก๊าซออกซิเจนอ้าวมาดูโจทย์นะคะบอกว่าข้อที่หนึ่ง เมื่อก๊าซออกซิเจนสามสิบสองกรัมอ่าทำปฏิกิริยากับก๊าซไฮโดรเจนที่มากเกินพอจะมีไอน้ำเกิดขึ้นกี่กรัมอ่าทีนี้เรามามองนะคะ อันดับแรกเลยในการทำเราพิจารณาว่าโจทย์ที่เขาให้มาคือเป็นแบบข้อมูลเดียว นะคะก็คือหมายความว่า <coughs> ให้สารมา <coughs> ให้ปริมาณสารมาแค่ชนิดเดียวนะคะก็คือก๊าซออกซิเจนมีสามสิบสองกรัมเพราะนั้นวิธีการทำอันดับแรกเลยเขียน เขียนสมการเคมีนะคะ อ่า เมื่อก๊าซออกซิเจนก๊าซออกซิเจนก็คือตัวอะไรลูกตัว O นะคะตัว โอ สอง O ต้องห้อยสองด้วยเกิดเป็นก๊าซทั่วไปเนี่ยต้องห้อยสองถ้าเกิดเป็นก๊าซเฉื่อยก๊าซหมู่ที่แปดเนี่ยไม่ต้องห้อยนะคะไม่ต้องห้อยอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นก๊าซ ทั่วไปแล้วเนี่ย ก๊าซออกซิเจนก๊าซไฮโดรเจนอะไรไนโตรเจนอะไรเงี้ยก็ต้องมี สองห้อยสองไว้จำนะคะ เขียนอยู่อะตอมเดียวไม่ได้เขียนอย่างนี้ไม่ได้โอเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะต้อง O ห้อยสอง ต่อไปทำปฏิกิริยากับก๊าซไฮโดรเจนก๊าซไฮโดรเจนก็คือ H เขียนอย่างตัวเดียวไม่ได้ต้องห้อยสองก็คือไปต้องเป็นโมเลกุล นะคะ สองอะตอมหนึ่งโมเลกุลมีสองอะตอม ที่มากเกินพอ จะมีไอน้ำเกิดขึ้นเท่าใดไอน้ำก็คือ S อะไร เอช ทู โอ ก็คือน้ำนั่นเองนะคะแต่มีสถานะเป็นก๊าซโอเคนะคะตรงนี้เป็นก๊าซอันนี้ก็เป็นก๊าซ อันนี้ก็เป็นก๊าซอ่า ก๊าซวงเล็บ G ด้วยอ่าทีนี้เรามาเขียนสมการเคมี เขียนเลย <coughs> เอาคร่าวๆเลย นะคะ ในที่นี้คุณครูก็จะไม่เน้นตัวห้อยนะเดี๋ยวครูเขียนสมการที่ไม่เน้นตัวห้อยนะแต่อันนี้ครูเขียนให้ดูว่ามีตัวห้อยจริงๆแล้วต้องเน้นแต่ว่านี่เขียนแบบไม่ต้องไม่ไม่ต้องใส่ตัวห้อยนะคะ อ่าทีนี้เรามอง ก๊าซออกซิเจนสามสิบสองกรัมเราเริ่มเขียนเลย โอ สอง ทำปฏิกิริยาตรงนี้คือเครื่องหมายอะไรลูกเครื่องหมายบวก บวกอะไร บวกก๊าซไฮโดรเจน เอช สอง อ่าแล้วได้อะไรลูกได้ไอน้ำ มากเกินพอแล้วก็จะมีไอน้ำเกิดขึ้นกี่กรัมไอน้ำ เอช ทู โอ อ่า เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วสมการ ทีนี้ ตรงนี้จริงๆก็ต้องห้อยอะไรลูกห้อย G หมดเลยนะ ห้อย G หมดเลยแต่ครูละเอาไว้นะลูกนะตรงนี้ อืม อ่าหนูว่าหนูจะไม่ละอ่ะเขียนให้ อ่ะตัว G นะจริงๆเนี้ยห้อย G อย่างเนี้ย เอช สอง แล้วก็วงเล็บก๊าซอันนี้คือเป็นไอ้น้ำก๊าซถ้าเกิดน้ำเฉยๆวงเล็บ L โอเคนะคะเอาทีนี้เรามาดุลสมการ ดุลสมการ ฝั่งนี้ O เท่าไหร่ ฝั่งนี้ O เท่ากับ สองอะตอมเขียนเลยอันดับแรกเลยข้อหนึ่ง เขียนและดุลสมการอย่าลืมนะ เขียน แล้วก็ดุล สมการ อ่า เขียนแล้วก็ดุลด้วย โอ สอง เอส สอง ฝั่งนี้ เอส สอง เอาดุลอะไรก่อน โอ้ยดุลอะไรก่อนก็ได้เพราะอะไร H กับไฮโดรเจนเนี่ยเป็นธาตุอิสระเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวที่ว่ามันไม่เท่ากันก่อนแล้วกันลำดับแรกไฮโดรเจนสองอะตอมฝั่งนี้ไฮโดรเจนสองอะตอมเท่ากันแล้วไม่ดุล เอาออกซิเจนฝั่งนี้ด้านหน้าสองด้านหลังหนึ่งอ่าดุลตัวนี้ก่อนเพราะมันไม่เท่ากัน อ่าเพราะนั้นเราทำด้านหลังให้เท่ากับด้านหน้า ด้านหน้ามีสองในด้านนี้มีหนึ่งหนึ่งคูณสองใส่สองเลขข้างหน้าอ่า ทีนี้พอเสร็จเริ่มหน้าอะไรเปลี่ยนลูกเรามาดูตัวที่มันอยู่ด้วยเปลี่ยน ไฮโดรเจนฝั่งนี้จากสองกลายเป็นเท่าไหร่ทันทีเพราะสองตัวนี้เป็นของไฮโดรเจนด้วยเป็นของใครด้วยเป็นของออกซิเจนสองคูณสองก็คือสี่เพราะนั้นตรงนี้มีเท่าไหร่ไฮโดรเจนสองเติมสองข้างหน้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ O สองเช็ค O สองเสร็จ H สองคูณสอง สี่ไฮโดรเจน H สอง สี่ครบ อ่าเพราะนั้นตรงนี้เราก็ใส่อะไรลูก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเสร็จแล้วนะสมการข้อที่สอง อ่าเขียนเริ่มต้นเลย เขียนโมลลูก โมลสมการ ไอ้เขียนสัดส่วนมวลสมการมวลสมการในที่นี้ก็คือครูให้เลขเป็นสัมประสิทธิ์นะคือสปสข้างหน้าตรงนี้คือมวลสมการโอเคนะตรงนี้ด้านหน้าออกซิเจนไม่มีก็คือเลขหนึ่ง อ่า ต่อไปตรงนี้ข้างหน้าคือเลขสอง ต่อไปสองตรงนี้คือเลขสองอ่าน้ำเขียนให้ตรงสารนะลูก เป็นช่องเป็นช่องให้ตรงกัน อ่าได้มวลสมการเรียบร้อยแล้ว ต่อไปอันดับที่สาม เขียนโมลโจทย์ลูก โมลโจทย์ อ่า โมลโจทย์ทำยังไงเรามาดูโจทย์ของเรามี ออกซิเจนสามสิบสองกรัมนะออกซิเจนสามสิบสองกรัม ออกซิเจนสามสิบสองตรงเนี้ยเราให้ แปลงให้เป็นโมลก็ให้ G มาใช่ไหมลูกแปลงให้เป็นโมลเพราะนั้นตรงนี้ครูใช้สูตรโมลโจทย์ใช่ไหมก็คือเอาข้อมูลที่โจทย์ให้มาของออกซิเจนเนี่ยก็ให้เป็นกรัมมาเราก็แปลงให้เป็นโจทย์เลยมาเขียนตรงออกซิเจนก็ให้สารตรงไหนมาก็เขียนของตรงนั้นนะเอาออกซิเจนมาก็เขียนตรงช่องออกซิเจน N อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปากกาหน่อยนึง นะเดี๋ยวมันเหมือนกัน อ่านี้นี่อันนี้มวลสมการนะคะ อันนี้มวลโจทย์ N เท่ากับอะไรลูกตรงนี้ N เท่ากับ G ส่วน M เพราะตรงนี้ก็ให้ G มาใช่ไหมสามสิบสองกรัมแปลงให้เป็นโมล ออกซิเจนสามสิบสอง อ่าสามสิบสองทำยังไง สามสิบสองกรัมหารอะไรลูกหารมวลโมเลกุลของออกซิเจนออกซิเจนมีโมเลกุลหนึ่งสิบหก สิบหกคูณอะไรคูณสองก็คือเท่ากับสามสิบสอง ตัว m ของมันก็คือเท่ากับสามสิบสองก็ใส่สามสิบสองข้างล่างอ่าได้แล้วเสร็จเรียบร้อย ตัวอื่นไม่ต้องทำเพราะว่าตัวอื่นเป็นไงลูกตัวอื่นโจทย์ไม่ได้ให้มาให้เฉพาะออกซิเจนเราก็ต้องแปลงโมลจากโจทย์ข้อมูลจากโจทย์ก็คือเขาให้ปริมาณสารจากโจทย์ สารตัวไหนก็แปลงของตัวนั้นก็ให้ของออกซิเจนมาก็ก็แปลงแค่ออกซิเจนนะตรงนี้นะ อ่าเพราะนั้นของออกซิเจน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับหนึ่งอ่า ตรงนี้เลยเท่ากับหนึ่งได้แล้ว วงกลมเอาไว้อ่าตรงนี้นะในช่องนี้นะตัวเขียนตรงกันเท่ากับหนึ่งโมล อ้าวเพราะฉะนั้น <coughs> เขาถามอะไรโจทย์ถามทำไมยากับไฮโดรเจนที่มากเกินพอแสดงว่าไฮโดรเจนมากเกินพอไม่ต้องไปสนใจ เพราะมันโอเคอยู่แล้วพอดีหรือมากเกินไปเนี่ยก็คือมันไม่เกี่ยวข้องนะตรงนี้นะเราไม่เกี่ยวข้องไฮโดรเจนไม่เกี่ยวอ่า จะมีไอน้ำเกิดขึ้นกี่กรัมนี่คือโจทย์ถาม จะมีไอน้ำเกิดขึ้นกี่กรัมถาม G ของน้ำอ่าเพราะนั้น เราก็ต้องหาโมลของน้ำก่อนจะไม่เลยสิ่งที่เขาถามมาเทียบ เอาโมลโจทย์ตรงนี้ที่เราคำนวณได้มาเทียบโมลนี้อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยนะนี่คือตัวที่เรา คู่กัน อ่าเราได้แล้วออกซิเจนนี่น้ำ เราจะมาคู่กันเลย ออกซิเจนหนึ่งน้ำเท่าไหร่ลูกออกซิเจนหนึ่งโมลตรงนี้เลยนะโมลสมการออกซิเจนหนึ่งโมลได้น้ำสองโมลอ่าถ้าเกิดออกซิเจนหนึ่งโมลล่ะ น้ำก็เท่าไหร่คูณทะแยงเหมือนเดิม ตอบในใจก็ได้แล้วเนี่ยหนึ่งคูณสองหารอะไรลูกหารหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ลูกตัดตัดเท่ากับสองนั่นแหละ อ่าแสดงว่ามีไอ้น้ำเกิดขึ้นสองโมลเพราะช่องตรงนี้อยู่ช่องของน้ำโอเคนะช่องไหนช่องนั้นอ่านี่คือครูสอนให้ ต่อไปข้อที่สี่ อ่า เอาโมลโจทย์มาเทียบหาโมลจากโจทย์นะลูกนะแล้วก็เทียบหาโมลของตัวที่เขาถาม อ่าได้ก็สี่หาคำตอบแล้วค่ะ หาคำตอบ ข้อสี่นี่หาคำตอบแล้ว อ่า หาคำตอบอย่างไรตรงนี้ใช่ไหมลูกเราได้น้ำสองโมลเราแปลงสองโมลตรงเนี้ย ให้เป็นกรัม โมลตรงนี้เป็นกรัมนี่โมลอยู่เราแปลงกรัมมันก็คือ ไล่สูตรใช่ไหม n เท่ากับ g ส่วน m ใช่ไหมเพราะนั้นกรัมก็คือ g ย้ายนี้ย้าย m ขึ้นไปเท่ากับ n คูณ m อ่า เพราะนั้นตรงนี้เรามีโมลอยู่แปลงให้เป็นกรัมเพราะโจทย์ถามกรัมของน้ำเรารู้โมลของน้ำแล้วโจทย์ถามกรัม เพราะนั้น g เท่ากับ n คูณ m ใช้สูตรนี้นะลูกนะอ่าเอาเขียนตรงนู้นแล้วกัน อ่า เพราะนั้น n เท่าไหร่ N ก็คือสอง คูณอะไร M คืออะไร M ของน้ำเราเข้าหามวลของน้ำก็คือสิบแปดใช่ไหมลูก เลขสองนี้ไม่เกี่ยวนะลูกนะเอาเฉพาะตัวที่เป็นสูตรของมันตัวแดงๆตรงนี้ก็คือ เอช ทู โอ หนึ่งคูณสอง หนึ่งคูณสองก็ได้สองบวกสิบหกก็ได้สิบแปดจะมาเลยน้ำสิบแปด คูณกันเท่ากับ ตอบเลยค่ะ ตอบกี่กรัม สามสิบหกกรัม อ่าเพราะนั้นตอบแล้วค่ะ ได้ได้น้ำก็คือเท่ากับสามสิบหกกรัม โอเคนะ อ่าสรุป วิธีการหาข้อมูล ปริมาณสารจากแบบข้อมูลเดียวหนึ่งเขียนสมการและดุลสมการ สอง เอามวลโจทย์มาตั้งเพื่อใช้เทียบเทียบจากมวลโจมวลโจทย์ เอามวลโจทย์ก็คือมวลโทษโทษมวลสมการก็คือสัมประสิทธิ์ด้านหน้า สารของแต่ละตัวจำนวนโมลนั่นแหละของในสมการเคมีเนี่ยเอามาเป็นจำนวนโมลครูตั้งชื่อมันว่าเป็นมวลสมการนะคะ อ้าวต่อไปได้แล้วก็เอาโจทย์แปลงค่าจากโจทย์ได้เป็นโมล ก็ให้ค่าตัวไหนมาเพื่อเทียบหาสารที่เขาต้องการถามพอได้โมลของสารที่ต้องการถามแล้วแปลงโมลให้เป็นสิ่งที่เขาถาม ก็เสร็จนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูข้ออื่นต่อไปค่ะ